กรรมที่ทำให้ได้รับผลเป็นความไม่ตกต่ำ ภิกขุทั้งหลายแต่ชาติที่แล้วมาแต่อดีต ตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนาตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ตลอดเจ็ดสังวัตกัปและวิวัตกัป ในระหว่างกาลอันเป็นสังวัตกัปนั้นเราได้บังเกิดในอาภัสรพรหม ในระหว่างกาลอันเป็นวิวัตกัปนั้น เราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกขุทั้งหลายในกัปนั้นเราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกขุทั้งหลายเราได้เคยเป็นสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดานับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการนับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกขุทั้งหลายความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ในครั้งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนี้แล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ ผลวิบากแห่งทานคือการให้ ผลวิบากแห่งธรรมะคือการบีบบังคับใจ ผลวิบากแห่งสัญญมะคือการสำรวมระวัง ดังนี้